ดีสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อสบายดีพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวและต่างประเทศเพื่อสู้ทุกคนเด้อมาอนี้กะยูกับสองตุนหน่อยคือเกาเนาะทุกคนตุนหน่อยกะบบไดชายคีบปบเด้ลงคีบสองมือแลวเนาะทุกคนเข้ากะออกแต่ให้แต่น้าเนาะออกแต่ให้แต่น้าเข้ากูเดชยทุกคนเบิ่งเพราะว่าทายแต่คิบเกาเกาะยังทุกคนเบือ่อเนาะสถทานทีเกาเกา มาต่อโน่น,นทุกคนวันนี้ตูน้อยกับซิมมะว่าสู่พี่น้องพังเนื้อเหลืองกันเหตุยูทูบเนาะกะก่อนสีเขาหับส่งกะอย่าลืมกดไลค์ก er ดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ตูน้อยด้วยพี่น้องกะเขากับซิมมะว่าเลยเนาะการเหตุยูทูบวันนี้ตูน้อยกับซิมมะเราเหลืองกันเหตุยูทูบเนาะพี่น้องตูน้อยกับบริเลลล์คลิปสองมื่นเลี่เพราะว่าตูน้อยบริเลพายทางใดเราบริเลทายคลิปวันนี้เขาก็เลยซิมมะว่าเหลืองการเหตุยูทูบ สบายดีไหมอะไอสามีเห <fund ses> ็นเด้สามีคิดเหรอไอ้สามีเป็นเขามาเบิงสามีคิดเหรอแห่งวสันเมียมาบะอะไรคิดเหอดมื่อวานเขากะเมื่อวานเขากะซีนเม่าเบลเลี่องการที่ยูทูบเนาะพี่น้องกะแต่ค่าตูเนาะเฮตุยูทูบมาเนาะ ตัวน้อยกะคือว่าหัแหละตัวน้อยบ่ได้ไปถ่ายคขีดทั้งใดเนาะเฮากะบถ่ายแต่เรื่องการอยู่ใส่ชีวิตประจําวันของเฮาเนาะตัวน้อยกะสิเว้าเรื่องการเ YouTube เนาะว่าคือแบบว่าเฮาวถ่าย u t u b e นี่เนาะแบบว่าเฮาวถ่ายกะอย่างนึงมันกับ่แม่นการอวดองค์ทะนงตัวบ่แม่นการอันอยากโซ่อยากอวดอีหยังเนาะเรื่องการเฮ็ด YouTube นี่เฮาวถ่ายลงเพื่อเฮาอยากมีรายได้อยากเฮ็ดสองกองฮาเนาะให้มีคนมาเบิ่งมาติดตามแล้วก็เฮาอยากมีรายได้ พื่ออยากหายสองพันและมีรายได้แต่ว่าตอนนี้สององตัวหน่อยก็ยังหมดทันเลยพันดอกตัวหน่อยกับซิโมะว่าสูพี่นองพังเนาะนกันเคยมีคนถักเคยมีคนว่าคนนั้นถักเขามาเนาะว่าตัวหน่อยคือบอกไปหาเหตุคลิปแบบซวยเลือกคนหรือว่าไปหาถ่ายคลิปอยู่บอนอื่นๆแบบไปถ่ายคลิปหนหนี่นันเนาะต่างๆแบบคือเขาเคยเห็นเขาเจะไปถ่ายนู่พี่นนองกับตัวหน่อยสิมมะว่าสูพังเนาะมือเป็นยังเขาจึง ไปเฮ็ดคีบแบบซอยเลือคนบดได้เนาะเฮาก็สิม,มาเอาเลยเนอะในคีบปนีหากระจางแจงเลยการที่เฮ้าบดไดไปหาทายคีบซอยเลือคนนอะเนืองมากก็คือเฮ้านี่โบมีเงินโบมีอันทืนเนาะลำพังตัวเขาเองเฮ้ายังสีเอาบดหลอดเลยเนาะพี่เนาะเรื่องการเฮ็ดคีปซอยเลือคนในใจเฮ้าเนาะเฮวาแห้งอยากซอยแหละอยากซอยเลือกคน,ใน,ใน,กกกคนแบบว่าทูกหยากลลำบากคนแบบว่าโบมีโบมีกิ่นนะนะ แม้ว่าทุกงาเฮากับบดวเดลําด้วยบัไเด้แมนบัไเด้แมนว่าว่าใหาคนถูกยากลำบากเพี่อนน้อเราว่าเฮาเองกะยังบัได้มีนะลำพังโตมาเองยังสีบัวล่อเลยเนาะทุกคนในใจเฮาหนะแห้งอยากซอยเลือคนทูกยากลำบากเราว่าบอลเขสนบดก็เฮาเนาะเฮาแห้งอยากซอยเลือแต่ว่าก็เฮาจากบัได้ไปไทยไปเหตุแบบนั้นเนาะนึงมากขอครัวเฮากะเฮาเองกะยังบัท่านไหนมียังลำพังเฮาเองกะยังยังบ่มีอัน ไายได้ยังบ่ท่านได้มีอยู่มีกินแบบอันอันนี้นะแบบว่าเท่ากับยังบ่ได้ลำไในรวยเนาะมีแบบพออยูพอกินแบบเท่ากับโบมี่อันผูสนับสนุนแบบโบมี่ผูใหญ่ใจดีการที่ว่าเท่าสิบไปมันกับบัได้แม,มนไปละละเนาะนึ่งมากกับรถแล้วก็เงินใส่ใจหนุน่นันเนาถ้าเท่าสิบไปเฮ็ดคลิบช่วยเลือกคนกัามันกับเฮ็ดบ่ได้เนาะแบบว่าโบมี่ผูอุปถัมโบมี่แบบ สปอนเซอร์เห็นไหมว่าง่ายๆกันนะทุกคนแบบว่าเ้ากับบมีสปอนเซอร์บูมีผูญ่ใจดีมาซอยเรือมาให้เฮ้าไปบริจาคซอยเรืออย่างเนาะในใจเาใ้าแหฮงอยากไปหาคิดเฮ็ดคิดแบบนั้นแบบว่าซอยเรือคนทุกอย่างลำบากนะเนาะในใจเ้ากับอยากซอยลำพังตัวเฮาเองอยังเสียอารลณ์เลยนีะพี่เนาะกะตัวหน่อยก็อยากผาเพิ่งแบบว่าอยากให้พี่เนาะทุกคนหูเนาะว่าการที่หฮาบูไปทายขีดแบบนั้น หนึ่งมากับหย่อนมาใหโบมี่แล้วกับบมี่ผูสนับสนุนบมี่สปอนเซอร์คือว่าแล้วเนาะบมี่ผูงหญ่ใจดีมากหายใา้เป็นสะพานบุญหายบอกง่ายๆกับเล้วกะสองมาเห้กับยังบมี่ยังเพียบพร้อมเลยนาะนทุกคนเข้กับไปทางอื่นยังบบได้เห้กับป้าขอป้าขัาข่วบบได้กับคือพี่น้องเห็นแลน้วเนาะตัวน้อยถ่ายคลิปแต่ค่ะถ่ายอยู่แต่ในเฮือนในซานอยู่ในหายในหน้าเข้กับไปทางใดกาบย่าฝาเบื่อด้วยพี่นอ้อง ในใจเหากับแห้งอยากไปหาเห็ดขีดทายขีปแบบซอยเลือคนซอยเลือคนถูกากลาบากหรือว่าไป keep, า aha, ทายขีดอยู่คนอื่นๆเนาะแล้วก็เห่ากับ่บได้ไปหาทายลีปแบบว่าให้คนอื่นมาเข่าขีปน้าเห่าในใจเหาแห้งอยากอยากให้มีคนมาติดตามในายๆแบบแบบว่าเฮาไปหาเห็ดขีดนะเนาะแบบว่าคนอยากเบิ่งนะเหาแห้งอยากเห็ดแต่ว่าเห่ากะปต่ทายบบได้เนาะบางเท่อกะบบมีคนอยากเขาเกาะน้าเห่าส่ววหลายเดี๋ยวนี้ข้าเจ้านะ้ะมีแต่อายเกาะแบบ ข้าเจ yup ้ากบวอยากเข่ากอกน้ำเห้าวเนาะข้าเจ้าบบเต็มใจเข่าห้ากบวยไทยพวกว่าหาห้าทายไปแล้วกะมีคนบบพอใจมีคนเนี่ยเหว่าเหว่าวายเห่าจังสีหนุนหนิ่นันเนาะตุ่น้อยก็เลยโบได้ทายเห่ากะทายเอาแต่เห่านี่เลยลงเพราะว่าสองของเห่าเนาะเห่ากะแนวใดพ่อทายเห่ากะทายแนวใดโบพ่อทายเห่ากบวยไทยพวกว่าก็มีคนเต็มใจคนบบเต็มใจเนาะมีคนอยากเข่ากอกนำอยากเข่ากองนำเนาะห้ากบวยไาย แต่ว่าไปบอลอื in, ่นเท่ากับถาว่าบอลไดมันแบบเป็นตาท้ายเท่ากับข้อนุญาตท้ายน้ำเพลินก่อนแต่ละเธอถ่ายตัวหน่อยสีถ่ายิีบน่ะบอลไดแบบว่าตัวหน่อยสิถ้ายเท่ากับต้องข้อนุญาตก่อนเนาะเท่ากับบระเดทายซุ้มซีบซุ้มหาไปก่อนเท่าสิท้ายเท่ากับข้อนุญาตเป็นสกอรตัวหน่อยก็จากเมื่อเราให้พี่น้องพังเนาะในขีบนี้สาเหตุที่ว่าเพราะว่ามีพี่น้องเอฟซีถักเขามาเนาะบอกเขามา ตามติดหน่อยว่าเป็นยังคือบ่ไปหาเหตุขีดซอยเลือกคนหรือว่าเหตุขีดต่างๆเหตุขีดไปหันไปหนีลกักลักก็คือว่าขีดไปหาซอยเลือกคนแล้วเนาะแบบว่าเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามีหลายคนเนาะไปหาเหตุขีดซอยเลือกคนอันนั้นนะข้าเจ้าแบบว่าสองโด่งดังแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีมีสปอนเซอร์มีผู้ใหญ่ใจดีพันมาเอาเงินให้ข้าเจ้าเป็นสะพานบุญไห้แบบนั้นนะแมนน่เนาะไปซอยเลือกคนนะ เฮานี้ในใจเฮาก็ะแห้งอยากเหตุและคปแบบนั้นนะทุกคนแบบว่าคนเอฟซีสิมาเขาเบิง์นเนาะแต่ว่าเห่ากคือว่าแลลวเหายังบ่มีผู้ใหญ่ใจดียังบบม,มีสปอนเซอร์มาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้แบบนั้นเฮาก็เลยต้องด้เหตุคลิปเฮาไปตามชีวิตประจําวันของเห่าเลยเนาะแบบว่ามีหยังแบบว่า,หาเหาเ็ตุยังอันพอ่อไายเฮาก็บไทยให้พี่น้องเอฟซีเบิงเนาะ แต่ว่าบางเธอแบบคนไปอยู่เมืองไทยไปอยู air, ่ไกลบ้านไกลเมืองเห่าอยากเห็นสถานที่บ้านเห่ากิดหอดสถานที่เก่าๆอยู่บ้านเห่าน่าจะหน่อยกับสมทายให้เบิงแบบทุ่งไฮทงหน้ามีคนไปอยู่นอกบ้านนอกเมืองเราไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยคิดหอดบ้านคิดหอดเมืองเพื่อนแต่อยากเห็นเท่ากระท้ายลงให้เบิ้งจืเย็นว้า ว่าหอเซนแลลวทุกคนก็จะเอามาตัวหน่อยก็เลืลืมแล้วเขาก็ว่าวเรื่องการเหตุ youtube แล้วนั่นทุกคนก็อยากให้พี่น้องเอฟซีเข้าใจน้ากันเนาะสาเหตุที่วัตุหน่อยบบเหตุขีบสวยเลือกคนกันย้อนในนี้แหละย้อนเฮาเองกันยังบบมียังถูกหยากลําบากอยู่ยังสูญสีวิตอยู่สองกระดนในพาร ลำพังตัวเขาเองก็ยังเสียอารดในใจเขาแห้งอยากไปเห็ดคลบซสวยเลือกนละพี่น้องแต่ว่าเขา,ายังบ่มีสปอนเซอร์ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีมาอุปถัมภ์ขัสู้หรือว่ายัางบ่มีคนมาให้เขาเป็นสะพานบุญให้แต่ว่าถ้าหอจุดน,นั้นเนาะถ้าว่าสองตัวหน่อยพานโด่งดังมีคนติดตามหลายมีคนใจดีมาให้ตัวหน่อยเป็นสะพานบุญให้ทำบุญบ่อน,นี้บ่อน,นั้นเขากะสามารถไปได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ท่านมีตัวหน่อยกับ้องเห็ดคิบ ชีวิตรประจำวันเข้าไปก่อนแต่กะเาถึงพี่น้องเอฟซีทุกคนอย่าเผาเบื่อเผาปลาเผาถิ่นตุนหน่อยเด้อจังใดกะเผาเป็นกำลังใจตุนหน่อยต่อไปเด้อพี่น้องเพื่อให้มีกำลังใจเหตุคลิปต่อต่อไปเข้ากับสีสูสวนต่อไปหะแหละยูเหื่อนกะทายคลิปนําเนาะเพราะว่าอยากมีลายไดเพราะว่าเข้ากับโบไดมีเข้ากับบไดเฮดเบียคือว่าหะแหละ ตัวหน่อยกับบ้ดีไปทางใดเนาะนยื้อเหินยืซานยู้อเหินเอื่อยมือน,นี้มันหลนียื้อเหินเอื่อยมุมนั่งนี่แจ้งแจงเฮากะอยากมาเบาให้พี่น้องนิพซีทุกคนหูเข้าใจน้ำกันจิิงที่ว่า,าที่ว่าฮาวโบ้เดียวไปห้าทายคลิปกะหย่อนในนี่แหละเฮาก็เลยทายคลิปอยู่แต่เือนแต่ซานย่ำเหดอยูเหตุกิน,ห,นหรือว่ากินตำ่ำกินเขากินน้ำกินหันกินหนีเฮากะทายพี่น้องเบิ่งกะทื่ว่า เฮาก็คิดอยู่อย่านบบมีคนมาคนเบิง่งเนาะแต่เฮาก็ต้อง่ายกัเบ,บิ่งเธอมันกับมีคนอยากเบิ่งเน่บบอยากเบิ่งเน่ือ้นาวานเลยเนาะพี่นนอะจังไดกะผาเป็นกำลังใจให้ตัวหน่อยี่เร้อพี่น้างมาวอนนี้เฮากัเว้าหลายสมควรเลยเนาะตัวหน่อยกะคิดฮะคำว้ากับ,บม่มีถ้าถ้าคิดออกมือหนาอะ้รสิมาว่าสูา่พี่น้องฟังอีกเนาะแบบคือว่าแหละมันก็มีลายคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะ แต่ว่าตูหน่อยก็ก็มีหลายคนเนาะคอมเมนต์มาให้กําลังใจแม่หล้วก็ม้าว่าหนูนีนันเนาะการเห y o ยูทู e เขากะเขากะแต่ละมือเขากับเขาบึงเขาเจ้าเหตุเนาะสองเขาเจ้าแบบว่าโด่งดังตูหน่อยกะสะออนอยู่เขาเจ้าได้ไปหาทายคลิปอยู่หนูนีนันไปทายคลิปไล่ย์บอลเล่ย์ลายทีเนาะเขากบสะออนอยู่แต่ว่าเ่ากับไปบดได้เ่ากบสิพายาถทายคลิป ให้พี่น้องเบิงลงแต่ละเมือแล้วเนาะเมื่อได้เด็ดไปบอลอืน่นบอลไกลเขากับทายสถานทีให้พี่น้องเบิงเพราะว่าเปลี่ยนสถานทีเนาะเขากับสีพญายามทายลีดให้พี่น้องเบิงต่อไปเรื่อยๆตอนนี้สองเขาก็ยังบทันเด็ผ่านเขากลับสีพญายามสูส่วนต่อไปแลนะ้วเนาะทุกคนสีพญายามเหดคลิดลงเรื่อยๆแต่ละเมือแต่ละเวนหนึ่งอันเฮ็ดเวียเฮ็ดงานหรือว่าก,กินหันกินนีเขากับสีท้ายลง มื่อนี้เฮากับส lo no ouais, oh, de right? ีมาหว่าวซำนี ipple, ้แล้วนาะพี cents, ่น้องมือนะตุนหน่อยกับสีมาหว่าวซูพี่น้องพังใหม่ถ้าว่าพี่น้องเอฟซีอยากให้ตุนหน่อยเฮ็ดคลิปยังหว่าวเหลืองลาวเกี่ยวกับชีวิตตัวเองในใดกะผ่าคอมเมนต์มาได้ด้วยพี่น้องคอมเมนต์มาได้ว่าให้ตุนหน่อยเฮ็ดคลิปยังแบบแนวใดที่ตุนหน่อยเฮ็ดได้ตุนหน่อยกับสีเฮ็ดเนาะแล้วกับสีเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเอฟซีเบิ้งเพราะว่าแต่ละมือเฮากับขีดฮะคลิปสีเฮ็ดเฮากัคิดบ่ออกเนาะเฮากับ่ได้ไปทางใดมีแต่ทายอยู่ในเฮือนในซาน เขากับถาว่าอยากให้ตูนหน้อยเฮ็ดคลิปยังกับคอมเมนต์มาได้ด้วยพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้เขากับสิขอลาไปก่อนเนาะพี่นอ้องจังเด็กกาถาว่าไพ่หมากตูหน้อยากาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจตูหน้อยให้คลิปต,ต่อไปด้วยพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี